โอ้ยกูหลับบางทีก็เบื่อนะ กับเมาส์ที่แบบว่า double click อะ but anyways SIFU SIFU ใช่ท่านผู้ชม อาจจะช้าไปหน่อย ใช่ มันอาจจะช้าไปจริงๆอะแหละแต่ว่า SIFU เกมนี้มันเป็นเกมที่ยากเว้ย ซึ่งเราอะนะ อยากเล่นเกมนี้มานานแล้ว แต่ว่าปรากฏว่าเราไม่มีทางที่จะพอที่จะซื้อหรือว่าง่ายๆ ก็คือไม่มีเกมที่จะเล่นนั่นเองก็ไหนๆ เราก็ได้มีเกมมาแล้วขอบคุณ Xbox Game Pass ก็เราก็ได้มาเล่นเกมนี้กัน ถ้าเกิดใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะฮะ Channel นี้จะถึง หนึ่งพัน แล้ว ฉะนั้นเราจะไปให้ถึงกันเลยจะดีกว่าเนาะเราจะไม่รอช้ารีบไปให้ถึงรีบไปให้ถึง คือกูก็เล่น tutorial มาแล้วนะ คือได้ลองเล่น tutorial มาแล้ว รู้ว่าเกมเป็นยังไงแล้ว แล้วก็เคยเห็นคนเล่นมาแล้วก็นะ เออ มาได้เวลาที่เราจะต้องลองประสบการณ์เอาเองอะเนาะซึ่งกูก็ลองประสบการณ์ด้วยการเลื่อนโหมดที่ยากที่สุดไอ้เหี้ย <laughs> เออกูคิดเหมือนตอนที่กูเล่นนินจาไกเด้นเลย
I just wanted to bask in that spotlight. To wear that mask.
เรื่องของมึง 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 กูชิบหายแน่ๆอืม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 มา มาโว้วอะไรอ่ะโว้ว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 เป็นไงล่ะ อย่าเพิ่งโว้วอย่าเพิ่งโว้วไป เราไม่รอช้า เพอเพอแห่งกลางล้างแค้นเนี่ยมันยังไม่จบเว้ย เรามาที่นี่เพื่อการล้างแค้นโดยเฉพาะ อุ๊ย อะไรเนี่ย อาวุธชั้นดีท่อ พี วี ซี คู่ใจอีกแล้ว มาพี่ อืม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 คือกูจะมาแบบเป็น zero death อะอย่าเพิ่งเล่นโทรศัพท์หืมหืมกูมาแล้ว อย่าเพิ่งเล่นโทรศัพท์ yes way yes way yes way dude อ่าอ่าผู้หญิงก็ไม่เว้น เพราะกูนั้นมันเท่าเทียม ไม่ไม่ไม่วางลงหรอก เสียเวลาอ่า มา อืมอืม อืม อ่า มา กูเริ่มเก่งพอสมควรแล้วนะ เอ้ย เตะตัดขาหน่อยเป็นไง ท่านผู้ชมอย่าสงสัยว่าทำไมกูมี skill เตะตัดขานะ คือ คือกูเล่นมาก่อนเว้ย แต่ปรากฏว่า มันมีปัญหาตรงที่ว่าเมาส์มา double click และกลายว่าที่กูอัดตอนแรกไปทั้งหมด มันหายหมดเลย และนี่ก็คือ second try ของกูไง กูจะต้องรีบไป แล้วกูจะไม่ตายอ่ะ กูเชื่อปะเชื่อปะกูจะไม่ตาย เชื่อเหอะ อุ๊ย มาเยอะ มาเยอะ
Stop it for fuck's sake!
พูดไม่ทันอะไรกูก็ตายละ อ่า โอ้ย เอ้ย หยุดสักทีดิวะ ไม่แปลกใจ ตรง ตรงนี้คือโหมด master โหมด master แล้วไงอ่ะ กูจะเป็นปรมาจารย์ในเกมนี้อ่ะ
Bag's on his way to you.
อืม อืม อืม
Any regrets now?
ฮึบฮึบโอเค เยี่ยม ไอ้เหี้ยแปลงร่างอีกแล้วอ่ะ กูไม่ไฟยู อ่า ทำไมกู มึงต้องมาลุมกูเอาไป เออ กูจะเคลียร์ทีละคน มานี่ อ๋อเช็ด ไอ้เหี้ยผมกูขาวแล้วว่ะ มึงต้องชดใช้ที่ทำให้ผมกูขาวขึ้น แล้วท่านั้นมันต้องหลบฝั่งไหนอะ What is that? What is that? กูต้องหลบฝั่งไหน ซ้ายขวา หน้าหรือหลัง Please tell me tell me bro. เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห แล้วมันปา โอ้ my god มึงปาอย่างโหดเลยอ๋อ ใจเย็นนะครับพวกพี่ๆ
How the fuck you get in here?
กูเดินเปิดประตูเข้ามาไงเว้ยกูเปิดประตูอ่ะ เปิดประตูอ่ะ เปิด เปิด เปิดประตูอ่ะ เปิดอ่ะ อืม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  โอเค กูไม่เปิดประตูเข้ามาแล้วก็ได้ ถ้าพวกมึงจะโหดขนาดนี้อะนะ อ่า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  อ่ากูเลยคิดถูกปะเนี่ยที่จะเลือกโหมด master มา อืม แต่เราต้องการ challenge ไง แต่เราต้องการ challenge ไงเฮีย ไม่ challenge มันไม่หนุก แต่ตายเยอะก็ไม่หนุกเหมือนกัน <laughs> โอ้ยเฮ้ยเกือบตายเกือบตายโอ้โหไหนไหนไหนมึงมาไหนไหน ตอกสวิป หัวกูแตก โห อ่า มึงไผ่นี้ เออว่ะใน story กูจำได้ว่ากูถูกฟันโดยไอ้นี่นี่หว่าใน tutorial ใน tutorial คือกูจะได้เล่นเป็นตัวร้ายนั่นเองนะเว้ย นี่กู spoil ปะเนี่ยเฮ้ยช่างเถอะมึงดูคลิปนี้แล้วก็ ผ่านอะไรมาเยอะแล้ว มึงเตะอะไรนักหนาเนี่ยฮะฮะเตะตัดขาเลยกูวะ โอ้ยพี่ พี่ กูจะตายอีกแล้ว โอ้โห bitch โอ้ look at that look at that โอ้ โห สี่สิบแล้ว โอ้ my god กูแก่ แก่ชราดีกว่าตัวที่กูสู้อีก กูไม่ give up no give up อย่ามาแสดงให้กูเห็น give up มันสำหรับ pussy you know เลขสวย เลข จ้า อ่า What หกสิบแปดแล้วเว้ย หกสิบแปดแล้วเว้ย แค่หกสิบแปดเองอะ แค่หกสิบแปดเองอะ แค่คนเดียวอะกูทำได้นะ โอ้ยพี่เอ้ย กูอะยังมีความพยายามเหลืออยู่ แต่ตัดขา Well shit เดี๋ยวครั้งหน้ากูจะไปลองโหมดใหม่ดีกว่า กูไม่เอาแล้วโหมด Master กูขอเป็น Disciple ดีกว่า Fuck.